ไอ้เหี้ยโปมิโตมิโตเฉยเลย
ไอ้สัส
เอามันเข้าเกมไปแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
คอมกระจอกเกินกูแล้วไงมึง
เนี่ยมันเข้าเกมที่ค้างไว้ตอนที่มึงออกมา
อ๋อนี่กูได้ยินเสียงอยู่ตึ้งตึ้งเนี่ยเสียงที่มันตอนกำลังพูดเลยไอ้เหี้ย
ออกมา
ออกอะไรหน้าจอยังสีฟ้าอยู่เลย
<laughs> แล้วบอกจะ
คุณปู่
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย
กดดิโชค
กดแล้ว
กดแล้วห้ามึงอะ
คนเลย ไม่พร้อมไอ้มึงเปลี่ยนเป็นพี่เท่งดี
กดไม่ได้เนี่ยมันไม่ให้กดอ่ะ
มึงจะเล่นมอลลี่ทำไมล่ะมึงจะไปฆ่ามอลลี่จะเล่นมอลลี่ตัว
มึงจะฆ่าตัวตายเหรอไอ้สัตว์
ไม่ฟังด้วย
California, USA. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Anna Puerta,
รู้จักคำว่า จิตคืออะไรเนี่ย มอลลี่อ๋อ
Molly Jackson was committed to a secret psychiatric
และไอ้เหี้ยผีนั่นนะ
เอาค้างไอ้เหี้ยคอมค้างพัง
และไอ้เหี้ยผีนั่นเป็นใครอ่ะ
delusions.
มันต้องรอกูก่อนกูยังไม่เข้าไปเลย
แบบ
Here, she was subjected
ยืนรอเฉยๆรอกูอ่ะ
to outdated shock treatments that ate away at her body and mind. Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again.
เอามาจานเชิญอาซาเซลอีกรอบหนึ่งเหรอ
As a former cult member and one of Molly's closest friends,
เอ้า อีเหี้ยหลุดอีกแล้ว เป็นเพราะไอ้ปลามันค้างนะไม่ฟิวค้างไว้ด้วยคุณปู่เขาไม่พอใจ งอแงน่ะ
เออคือมันเริ่มไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
มันต้องเริ่มให้สุดอ่ะ
คุณปู่เขาอยากเล่นน่ะไอ้เหี้ย
ขอโทษแล้วเหรอคุณปู่
คุณ
เหี้ย
เดี๋ยวกูสร้างเองเดี๋ยวกูสร้างเอง
ปู่เขาก็งอนไหนฮะงอนบนจอฟ้าเลยนะ
Than your worst fears.
เหี้ย
ย้อนด้วยสัส
ตุกกี้เองตุกกี้ชิงร้อยเอง มาอยู่กับตุกกี้ชิงร้อยหน่อยพี่โหน่งพี่โหน่งพี่เท่งเอ้ยใครมาเนี่ย
เอาว่ะ
เฮ้ยพี่น้องมาแล้ว
พี่โหน่งมาแล้ว
แล้วกดอะไรกดอะไรเป็นไฟฉาย
เปิด F
กด E
E มัน E มันนี่
อะไร
โหปิดทิวไม่เห็นหน้าพี่โหน่งเลยเชี่ยมืดตึ๊ดอะ
ร
ถามไอ้
เอ้ย
อ
ป้อเนี่ย
เราเอางี้เรามี
พี่เท่งรอพี่เท่งรอพี่เท่ง
mission ให้ตัวเองไหมลองแบบปิดไฟเล่นไหม <laughs> ตั้งเกม
เพื่อตายมองไม่เห็นอะไรเลยเหี้ย
อะไรกูปิดเดี๋ยวกูลองปิดไฟเดินนะมึงปิดไฟดิ ปิดไฟดิกูจะเดินไปนะก็ <laughs> ไม่เห็นที่อะไรเลย มืดแบบ มืดมากอ่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง
มาอ่าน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 
อะไร
อ่าน
วันที่เสียดรวอลเกอร์แล้วการรับใหม่ของแล้วนี่เป็นปัญหาเล็กน้อยเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ใจตกใจ
ไม่รู้
มาทางนี้เร็ว
ทางไหนอยู่ไหนอะ <laughs> ช่องแม่งนั่งแคมป์อะ
พี่เท่งก็เป็นเฮียของเขา
กดเลยดับของนะลืมละ
รถไฟรถไฟ
drop ของเหรอ drop ของไม่รู้ไม่เคย drop
ทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะเอากูนั่งอยู่
ห้องนี้เลยเข้าไป
มันมีอะไรอ่ะ
เข้าไป
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
เข้าไปตากล้อง
เอาไปเอา มันมีกุญแจอยู่บนโต๊ะแป๊บดิ
ไม่กล้าเข้า ไม่กล้าเข้า
เรียนรู้งี้กูระบบชนกันเข้ามาดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้กู เฮ้ยมีผีเกิดเหรอ เขาไม่มีอะไรเลยเหรอผีนั่นอะทำอะไรอะ
ไม่มีอะไร
แล้วนั่งทำเหี้ยอะไร
เกมเร็วไป
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราวะเอ้ยเอาประตูหายประตูยังอยู่ ไปเปิดบนไปเปิดชั้นบน
เดี๋ยวมันจะหาย ใครมีกุญแจอ่ะ
ไอ้ปาล์มไม่ใช่เหรอ
ใครมีกุญแจอ่ะ ไอ้เท่งมันเปิดไม่ได้จะเปิดทำซับทำไมกูงง
เพื่อไอ้นี่มันจะหลุดไงก่อนมันจะหลุด
มึงต้องมี pick lock ก่อน pick lock อะ
ไปบนไปบน
กูได้ยินเสียงผี
ไปบนไหนอะบนศาลไหนอะ
มี
ฟิวฟิวฟิว
เออเออรู้รู้มึงเรียกกูทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่เรียกมึงไอ้สัส
ลงล่างลงล่างลงล่าง
วิ บันไดแดงบันไดแดง ลงไปเลยพี่เท่งไอ้โหน่งลงไปดิบันไดแดงอ่ะ
กลัว กูกลัว
พี่เท่ง พี่เท่งพี่เท่งมึงรีบแล้วน่ะ
รีบทำไม
ไอ้โหน่งระวังนะ ไอ้โหน่งใครอ่ะ
อ้า ตัดมันทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันใส่หูฟังซาเบลด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ย มองไม่เห็นเลยเลย
แล้วมันไปไหนแล้ววะ
วิ่งไปแล้ว มันใส่หูฟังซาเบลด้วยเมื่อกี้
กูเจอฟิลด้วย
เอาฟิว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 มากองไว้ตรงนี้ดีกว่านะตรงเนี้ยให้ครบ10
ใช่ใช่
อัน
แล้วกดยังไงอ่ะกดดองไงอ่ะกดโยนยังไง
ไปไปไปเราทำภารกิจทำภารกิจหาหาหา
กดโยนไง
กด E มั้ง
ใช่เหรอ
มึงมีอยู่ปะล่ะ
กด G กด G กด G
ไม่เห็น drop เลย
กด G
ไม่ drop นะจีน่ะ
กด G
มันใส่ไปแล้วเปล่า
กดแล้วไม่ drop
โง่เหี้ย
เอา
อ่ะส่งมาให้กูส่งมาให้กู
อุ้ยเจอกุญแจ
มันต้องกดเลยอะโยนของ
เจอกุญแจตู้ข้าว
กด G ไงตัว G อ่ะ
เจอเฮ้ยเพื่อนโดนจับ
จอ E G อ่ะ
เพื่อนกูโดนจับ
เอากูกด R เพื่อน
ใครจับมึงตำรวจเหรอ
<laughs>
ผีเก้าอี้ผีเก้าอี้
มีด้วยเหรอ
มีผีเก้าอี้อ่ะมันมาโผล่อ่ะ คลิปเก่าผีเก้าอี้อ่ะ ไม่ได้ยินอันนี้ตรงเนี้ยมึงลงมา
เรากูจะไปหาอาหารกันยังไง
ลงช่องนี้ป่ะ
ไม่เอากลัว
มึงต้องไอ้นี่ส่องฉายมันนะให้มันหยุดอ่ะ มึงส่องฉายมันให้มันหยุดดิกระโดดลงมากระโดดลงมามันไม่อยู่มันไม่อยู่เร็ว
กลัว กูกลัว
ตามลงมา
อ่ะลงมา ไปไปหนึ่งสองสาม มึงอย่าเหลี่ยมซิ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มึงเหลี่ยมซิกับกู
มันขึ้นไปชั้นสอง
มีฟิวเนี่ยมีฟิวตกเนี่ย
มึงลงมามึงลง กูหยิบไปเลยเมื่อกี้ลงมาที่
ไปหนึ่ง สองสามไป
หนึ่งสองสามโดดมา
เย้มุกแค่นี้หลอกไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยโหน่งมันกลัวเหี้ยเลยวะ
มันอยู่ข้างนอกมันไม่เข้ามามันไม่เข้ามาตรงนี้เว้ยตรงนี้มัน safe zone เพื่อนแดงอ่ะ
safe zone เหรอ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว กลัวฟิวไปเก็บก่อน
แต่อาหารนี้ใส่
มันรู้ว่าเราเป็นบริษัทกำจัดผีชั้นนำของประเทศให้ของโลกนะเว้ย
กลัว กูกลัวเพื่อน
เราจะมากลัวผีได้ไงวะ ไอ้เหี้ยโหน่ง
มึงอยู่ตรงนั้นถ้ามันมากูไม่รู้ด้วยนะไอ้สัส
หยุดบทว่ากลัวได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ฟอนแหกเกินไอ้
มึงได้ยินเสียงมันไหม
ไม่กล้าเดินเลยไม่กล้าเดินเลย
ไปลงเก็บ ไอ้โจ้ไปลงเก็บศพกูปะ
เออมันเพิ่งรอบแรกเองที่มันยังไม่ได้เผาเลย
เสียงอยู่ทางขวา
มันอยู่ชั้นบนแหละ เรายิงใส่มันยังไงมันก็สงบนิ่งเชื่อกู
เฮ้เฮ้วิ่งมาแล้วเฮ้วิ่งมาแล้วเฮ้
มันก็นำดีมันยิงง่ายสุดอ่ะ
มึงจะให้กูยิงคนเดียวเลยมึงก็มีเอสเปรสโซ่เหมือนกูไหมไอ้สัตว์
เออกูช่วยยิงมันแค่รอบแรกเองนี่
ไอ้เหี้ยโหน่งมึงนิ่งเลย
กูไม่กล้า
อันนี้อ่ะกูถือกระเป๋าพยาบาลแล้วใครไปโดนสักคนที่ไป
ไม่โดนเรายิงมันเดี๋ยวมันก็สงบนี่
ลงไอ้โชคลงไปลง
กูลมเล่นพับจี20
ไอ้ไผ่อยู่คนเดียวไปแล้วกัน
part เลย
อย่าบอกนะอยู่ที่เดิมเลยไอ้เหี้ย
กลัว
นี่มีกุญแจไหม
ไอ้ไพ่ ไพ่
นี่ไม่คิว
กูกลัวไม่กล้าเดิน
ไอ้เหี้ยมึงมหกแล้วมึง
ผีอยู่หน้ากู ผีอยู่หน้า
ก็ใช่ไง
วิ่งมาตีมึงวิ่งมา
ไอ้เหี้ยทำเป็นเด็กทำตัวเป็นเด็กชาวอ่อนไปได้
อย่า
ไอ้โชคหยิบอาหารไปหาหนูเร็ว
ผีอยู่ไป
เอ้ยมาออกมาไอ้ไผ่มึงวิ่งออกมาเดี๋ยวมันจะออกมา
รีบออกมาเดี๋ยวมันจะโมโหไอ้ไผ่วิ่งออกมานั่นไอ้สัตว์เรียบร้อย
ครับ
ไอ้เหี้ยพ่อ
แล้วมี
ไอ้โชคไปเอา med kit โชคหา med kit เร็ว
ปล่อย มามึงหาเองเลยกูไปหาอาหาร
หาเองเหี้ยอะไรกูถือหนูอยู่
เอาเหรอ
เออ ไปหา med kit มา
แทนที่จะวิ่งออกมาที่มันโง่ยี่อะไรของมัน
กูกลัว
เหี้ย ยืนให้มันจ้องหน้าไอ้สัตว์มันก็เท่ใส่หน้าไปดิ
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ผีมาแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนไปไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้ว
ไปเอาอาหาร
ไปหาหนูไปหาหนูไปหาหนู
เอาอาหารก็ดี
เจอหนูเจอหนูแล้วจับไงอะ
เออไปเอาอาหารก่อน ก็วาง
อาหารเอาอาหาร
ไว้เหมือนแพะวางไว้แล้วหนูเดี๋ยว โอเคกูมีหนูกูแล้วกูมีช่างคอมพี่แล้วนะ กูรอกูยืนรอแล้วกันตรงเนี้ย
แต่อาหารนะ
ไอ้แพ็คมาดีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกูวางไว้หน้าห้องเขา ลงมา
กูกลัว
เนี่ยอยู่เนี่ยหยิบไปหยิบไปแล้วขึ้นไปเอา
กูกลัว
มันอยู่ตรงบันไดนะบันไดที่ชั้นสองนะ ผีอ่ะมันเดินย่องย่องอยู่นะ
เจอละไปลงเผาสี่ว่ะได้มาสี่ละ
สี่เลยเว้ยแบบรอบเดียว
กูกลัว
สี่ แปดแล้วก็10 สามรอบรอบ
คือ สี่ เออแค่สามรอบก็ชนะแล้วไผ่ไม่ต้องห่วง
แต่กูกลัว
เอา ฟิวไม่พอ
พอทำไมไม่พอ
ใส่ปั๊มใส่
ไปใส่ฟิวไปใส่ฟิว ร้องไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่โมลี่ร้อง
เอาเลยเลยกดดิไปกดไปกด เลยกดกดเลย
ใส่ไป
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไปใส่หนูไปใส่หนู สี่เลยว่ะไอ้เหี้ยต้องไปหาฟิวก่อนฟิวยังไม่ได้ครบ10อันเลย
ไอฟิวกดย่ออะไรวะ
กดซีกดซี
ไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวคืออะไรกูวิ่งมาคนเดียวแล้วไม่วิ่งมากับกูสักคนเลยไอ้เหี้ย
Stealth mode
วิ่งมากับกูสักคนหน่อยก็ดี
Stealth mode
เฮ้ย
ไปไปไป เฮ้ย
เหี้ยตกใจวิวแชร์
ชิบหายแล้วได้เวลาที่เราต้องกลัวแล้วนี่ไง
กูว่ากูเข้าไปอยู่ในตู้ก่อนนะ เข้าไม่ได้ด้วย
อาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ วิหนูขึ้นไปแล้วอ่ะ
เสียงอยู่ เสียงอยู่แถวเนี้ย
ใครมันไล่
เสียงอยู่แถวเนี้ย โหน่งขึ้นไปโหน่ง
ข้างล่างข้างบนข้างล่างข้างบน
อยู่ตรงนี้อยู่
ไอ้ไผ่ปิดประตูไปปิดประตูไอ้ไผ่ปิดประตูไปปิดประตู ไม่ได้ไปไม่ทันไม่
ไป ไปไปหนีหนีหนี
กูบอกเลย
พี่บ้า เฮ้ยพี่ทำพ่อก่อน
กูบอกเลย
พี่ดาพาไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้กูจี้มันล่วงเมื่อกี้มันนอน
ใครมันปิดประตูวะอีเด็กเหี้ย
อย่างเหี้ยอย่างเลวเลยไปไปไป
คือมันโผล่มาเหรอวิ่งมาเหรอ
เออ
เออมันวิ่งมาเหี้ยกูจีไก่ไผ่อยู่เมื่อกี้แล้วกูวิ่งหนีก็
เหี้ยนี่มันจะปิดประตูแล้วพี่เหี้ย กูไม่ปิดประตูแล้วกูก็เปิดแล้วก็ไม่ก็มีคนปิดต่อไอ้เหี้ย ประตูไม่ปิดโคตรไวเปิดโคตรช้าไอ้สัส
ประตูโคตรเลวอ่ะ ประตูอย่างเหี้ย
ไปไปเราต้องลงใหม่เราต้องไปขวาใหม่วะ
ไอ้เหี้ยโหนไอ้เหี้ยโหน ไอ้นะพอ
น้องกลัวน้องกลัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันอยู่หน้ากูเลย
กูยังไม่เจอผีสักตัวเลยยังไม่เห็นตัวเลยกูวิ่งก่อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยวิวไอ้เหี้ยวิวไปพักอยู่ตรงนู้นนะ
ไปไปไปเถอะไปเถอะ หนูตัวก่อน
ไม่มันครบแล้วนี่ก็มึงใส่ไปตรงนู้นด้วยอ่ะ
ไม่กูไม่ใส่กูเจอกูตายไงเมื่อกี้
เอาใช่เหรอมึงต้องไปหาคนเดียว
เอางี้ เดี๋ยวกูไปหาไอ้เหี้ยอะไรวะมันไม่ใช่ความผิดกูวะ
ไอ้ไปใส่ฟิวไม่เผากันเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเผาเราเผาดีเดียวตอนนี้ก็เป็นนี่เลยไง8ตัวเลยไง
แต่ฟิวเผาไปแล้ว
เอาเผาหาแม่มึงเหรอไอ้ฟิว
กูกดผิดกูนึกว่ามึงยังไม่ได้ใส่เซลล์ไอ้เนี่ย
เรียบร้อยอ่ะเผาไป รอบนี้เท่าไหร่อ่ะ4อ่ะ7ตัวอีกรอบนึงก็ครบพอดีอ่ะ10
ใส่อ่ะ
ยังกำลังรอใส่ ใส่แล้วใส่แล้ว ไป
รู้สึกเหมือนอยู่แถวนี้เลย
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่หน้าประตูไอ้มิว
ตายเหอะต้องเล่นใหม่โชคเราต้องหาฟิวก่อน
ไอ้เหี้ยกูเจอทีผีตัวนี้ก็เหี้ยกูหัวใจจะวายตายไอ้เหี้ยเจอหน้ามันแต่ละที
เราต้องยอมแพ้ได้แล้วไอ้โชคมึงจะมีความหวังทำไม
ไปเราไปวิ่งเล่นแข่งขิงกันไป
เหี้ยใกล้ๆเลยสัตว์ไปแล้ว
มันเอาเวคเคนแล้วมันเป็นเซเว่นไนท์
ต่อหน้าต่อตากูเลย
นิ่ง
ต่อหน้าต่อ
สะดุ้งสะดุ้งเลยเนี่ย
หน้าต่อตา
วิ่งหนีไม่ทันวิ่งไม่ทัน
เพื่ อนกูโดนลากไปแดกต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยไม่ให้ผีรถเข็นกินดิ
กูกลัวกูหวัง
เอากูได้กุญแจตู้กับข้าว
<laughs> ได้ยังไงวะ ได้กุญแจตู้กับข้าวเอามาหาพ่อ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
มอลลี่ตัวมันสูงกว่าเดิมป่ะวะไอ้เหี้ยโดนไฟฟ้าช็อตแล้วแขนขามันยืดได้เหรอไอ้เหี้ย
มันตีพ่อไม่ตีแม่
เฮ้ยถ้าแบบ จบแบบใหม่ไอ้โชค
ฮะ
จบแบบใหม่
มันเป็นไงมึงโดนแดกเหรอ
เออโดนแดกแล้ว
อยู่ในโรงศพกันทุกคนเลยเพื่อน ทำไมกูชอบหลุดออกจากเกมอ่ะ